สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้มาพบกับแนวทางหวยลาวพัฒนาครับผม หวยลาวพัฒนาวันที่ สิบเก้า สิบเก้าเนาะสิบเก้า เดือนเจ็ดปีหกเจ็ดนะครับ อ่ะก็มาเริ่มกันเลยนะครับผมมาเริ่มกันเลย อ่ะหวยลาวหวยฮานอยครับผมก็ ไม่ได้ทำนานเลยหายไปนานเลย หายไปนานเลยนะครับผมก็ผมก็ไม่สบายด้วยแหละ โค้งสุดท้ายลาวพัฒนา อ่ะกลับมาทำจะเข้าไหม กลับมาทำจะเข้าไหมหวยลาวพัฒนางวดนี้เด่น เอ่องวดนี้ผมให้แปดนะแปดกับเจ็ด มีมีมีแปดมีเจ็ดมีเก้านะผม ผมเอาได้แค่สองตัวนะก็เอาไปก็เอาแปดกับเจ็ดนะ จะเอาสามตัวก็ไม่ได้เนาะ เดี๋ยวเลขจะเยอะ เอ่อก็จะมีแปดหนึ่ง แปดสองแล้วก็แปดสาม ส่วนเจ็ด <coughs> ส่วนเจ็ดนะครับมีเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสองแล้วก็เจ็ดสาม อ่ะตัวกันนะครับผมก็จะมีแปดศูนย์ เจ็ดศูนย์ แปดเก้าแล้วก็เจ็ด เก้านะครับ ตัวฟันนะครับผมคิดว่า เอ่อผมคิดว่าแปดนะ ผมคิดว่าแปดก็จะมีแปดหนึ่งแปดสอง แปดสามแล้วก็เจ็ดสาม แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม เจ็ดสามนะครับผม ลองดูเนาะว่า วันที่สิบเก้านี่แปดจะมาไหม จะมีแปดไหมเห็นไหม สำหรับสามตัวก็จบไปแล้วต่อไปเรามาดูเลข สำหรับสองตัวเนาะก็จบไปแล้วครับผมต่อไปเรามาดูเลขสามตัว มาดูเลขสามตัวกันนะครับผม หวยลาวสามตัว สามตัวก็เอาแปดเลย เอาแปดเลยเนาะก็จะมีแปดหนึ่งสอง แปดหนึ่งสอง แปดหนึ่งสาม ตามด้วยแปดหนึ่งศูนย์ อ่า แปดสองสาม แปดสองศูนย์ แล้วก็แปดสามศูนย์ แปดสองสาม แปดสองศูนย์ แปดสามศูนย์ อ่ะก็เน้นที่แปดเลย วันนี้เน้นที่แปดเลย ลองดูว่าจะมาไหม สำหรับแนวทางก็จบไปแล้วครับผม จบไปแล้วนะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ